Hi everyone วันนี้จะมากินพริก เป็นพริกกรอบของขันติ เผ็ดน้อยที่สุดในสามโลก อร่อยที่สุดในสามโลก the best มันเป็นรสขันติ เป็นรสที่พี่อยากรู้มากว่ามันคือรสอะไร <laughs> จริงๆ มันคือรสอะไรกันแน่ พี่ชอบอย่างหนึ่งคือมันไม่ทอด พี่เป็นคนไม่ชอบกินของทอดสักเท่าไหร่ ถึงทอดก็จะทอดใส่น้ำมันน้อยมากๆ อะไรอย่างเงี้ย เป็นอาหารที่ดูแบบแนวคลีนดี นี่พี่แช่ตู้เย็นมาแบบ สามสี่ วันแล้วนะ อืม หอมๆดี เขาบอกว่าเปรี้ยวหวานกลมกล่อม หอมอร่อย เออกลืนน้ำลายเลยแฮะ เปรี้ยวหวานกลมกล่อมอร่อยลงตัวท้าให้ลอง โปรตีนจะไม่ใส่ไม่ใส่สารบอแรกอะไรของขันติแหละ ของขันติเลยนะ นี่พี่ก็สั่งมาจากน้องแหละโหพริกอันใหญ่มากอะเนี่ย จะลองชิมดูก่อน ที่ยังไม่เคยกินเลยรสเนี้ยอืม มีความเผ็ดของพริกนะชอบอ่ะ คือมันไม่มีน้ำมันอ่ะ คือชอบตรงที่มันไม่มีน้ำมันอ่ะ เป็นสแน็คกินเล่นได้เลยอ่ะ อืม เปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวหวาน ความเผ็ดของพริก เผ็ดอยู่นะ ไม่ใช่ไม่เผ็ด เผ็ดอยู่ แช่ตู้เย็นใช้ช้อนตักยิ่งอร่อยแบบ แช่ตู้เย็นแล้วก็ตักกินเลยอะไรประมาณเนี้ย สไตล์นั้นอ่ะ แต่นี่พี่เอาออกมาอืม รสชาติดีอ่ะ กินโรยข้าว ทอดปลามา หรือว่านึ่งปลามาแล้วกินกับข้าว ก็ดีเลยอ่ะ หวาน เปรี้ยวหวาน แล้วก็เผ็ดของพริกอ่ะ คือแบบเป็นน้ำพริกได้เลยอ่ะ อืม อร่อย ชอบมาก ชอบที่มันไม่ทอด เพราะปกติแล้วของเมืองจีนอ่ะ เขาจะเป็นมันๆเลย มันเลยแบบ ถูมือเนี่ยรู้เลยว่ามันมาก เพราะเขาอาศัยการแบบทอดของพริก อืม ไม่ใส่สารบอแรก เป็นพริกจากเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษ เราคัดเกรดทุกเม็ด อือ คือใส่ใจมากอะ เอาตรงๆคือ จริงๆอ่ะ คนทุกวันนี้จะเริ่มไม่กินผักที่ฉีดฆ่าแมลง ฉีด สารอะไรที่แบบ เป็นเคมีภัณฑ์อะ เคมีทั้งหลายแหละ เออ น้องเขาก็แบบทำใส่ใจนะ แล้วก็เป็นแบบไม่ทอด คือกินยังไงก็ไม่อ้วนอะ แล้วก็ มีสารต้านอนุมูลพริกเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็มีวิตามิน A C โปรตีนอะไรเงี้ย กินเป็นแบบว่าทานเป็นอาหารคลีนได้ อย่างเช่น ย่าง ย่างอกไก่มา แล้วเอาพริกโรย โอ้โห ฟินแน่นอนเลยอ่ะ อืม ใช่ ทำอกไก่มา สไลด์บางๆ ใส่ข้าว ข้าวกล้องข้าวอะไร แล้วพริกโรยเนี่ย อื้อหือ อย่างฟินอ่ะ บอกเลย เนี่ย มันกรอบนะ อร่อย อร่อย ขันติ ขันติพริกอบกรอบ ก็แหวกแนวดี บอกเลยสาย healthy กินได้อะ กินเล่นยังอร่อยอ่ะ คิดดูอ่ะ พี่แนะนำเลยใครที่แบบกินแบบ กำลังลดน้ำหนัก กินอกไก่หรืออะไรเงี้ย เอานี้ไปตัด มีความเผ็ด มีความเปรี้ยว มีความหวาน คือลงตัวมากๆอ่ะ ลงตัวมากอ่ะ เผ็ดนะ แต่ไม่เผ็ดมาก ใช้ได้ อร่อยอ่ะ ชอบที่มันไม่ มันไม่ทอดอ่ะ ดูดิ ไอ้ถาดเนี้ย ไม่มันเลยอ่ะ ดีอ่ะ คือดีอ่ะ มีงาด้วย อืมมันต้องใส่งาให้เพื่อความหอม อืม เพิ่งรู้วันนี้แหละว่ารสขันติเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> อร่อย แช่เย็น จริงๆมันก็ไม่ได้เย็นเลยแบบเย็นเจี๊ยบเลยนะ พอเราออกจากถุง มันก็หายเย็นแล้ว อืม อร่อยอ่ะ อร่อยจริง อร่อยจริง อร่อยที่สุดในสามโลก <laughs> เนาะเขาก็โปรโมทอยู่นะอะไรเงี้ย อร่อย อร่อย รสนี้เป็นเป็นรสที่กลมกล่อม มันไม่เผ็ด จริงๆเขาน่าจะมีอยู่สองสามรสมั้ง ถ้าพี่จำไม่ผิดอ่ะ แต่รสนี้เป็นรสที่แบบ ทุกรสอ่ะ เปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานเผ็ด เค็มไหมก็ไม่ได้ถือว่าเค็มมาก แต่ก็ถือว่าโอเคทำแบบเป็นน้ำพริกแบบเขาเรียกว่าตัดรสหลายๆรสให้มีหลายรสชาติอ่ะ พี่ว่าอันนี้ดี ถ้าใครจะสั่งซื้อนะ ถ้าเป็นรสทั่วๆไปอ่ะ เคยกินแล้วทั่วๆไปลองมาลองรสขันติแหละ จะอร่อยมาก คือมันกลมกล่อมดีอ่ะ พี่ว่ามันดีมาก กินเป็น snack ก็ได้ หรือว่ากินกับข้าวที่ใครอยากกิน clean อยู่ อย่างเช่นทำอกไก่ย่างอกไก่นึ่งอกไก่ แล้วก็กินผัก แล้วก็มีความเผ็ดความเปรี้ยวของอันเนี้ยมาตัด มันจะโคตรดีเลยอ่ะ เออ ชอบอ่ะ ก็ไม่คิดว่าจะชอบนะ แต่ว่า เออ ดี ไม่มี น้ำมันไขมันเลยก็เป็นสาย healthy มากๆอ่ะ อืม ห่อหนึ่งเท่าไหร่เองอ่ะจำไม่ได้อ่ะ ห่อหนึ่งไม่ใช่ร้อยเดียวเองหรอ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ พี่ก็จำไม่ได้เหมือนกัน แต่พี่ซื้อมาเนี่ยคือ ซื้อเองจ่ายเอง น้องเขาไม่ได้จ้างพี่ แล้วพี่ก็เคยกินสาหร่ายพวงองุ่นของน้องขันติไปเหมือนกัน ก็อร่อยนะ เขาก็ทำแพ็กเกจที่แบบว่า ได้เยอะกว่าร้าน เขาเรียกว่าได้เยอะกว่าตามตลาดอีก มันพองตัวมันได้เยอะมากอะ่ะ แล้วมีน้ำจิ้มให้ด้วย น้องเขานี้มาสายอาหารกินเล่นจริงๆ อันนี้พี่ยอมรับว่าเขาแบบค่อนข้างเก่งนะ เออ อร่อยอร่อย ใครอยากจะแบบ ลดน้ำหนัก หรือหาแบบน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ย ที่มันแบบแนวออกคีโตหน่อย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย พี่ว่าน่าจะอันนี้น่าจะโอเค จริงๆอ่ะ กินมันไม่ได้หวานเวอร์ขนาดนั้น แต่มันอร่อยกลมกล่อมมากๆอ่ะ <laughs> อันนี้จริงๆ เราไปหาซื้อมาทานดูอยู่พี่ติดลิงก์ไว้ข้างล่างก็ได้ จริงๆ เข้าไปทักในเพจ เข้าไปทักของน้องขันติเลยโดยตรงก็ได้ น้องเขาขายดี ขายดีมาก อันนี้พี่ยังเออ อร่อยอ่ะ กินตอนเช้า นึ่งปลา แล้วก็ใส่อันนี้กินไปมีความกรอบกรอบกรุบกรุบ texture ที่มันกรอบกรอบกรุบกรุบ มันก็ฟินดีนะ มีความเปรี้ยวหวานเผ็ด เป็นน้ำพริกได้เลย <laughs> พี่ว่า work มาก อันนี้ work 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 ยังว่าแหละ น้องเขาขายดีมาก ขายดีเทน้ำเทท่าเลย จริงๆอ่ะขันติอ่ะขายทั้งแบบสาหร่ายพวงองุ่น เยลลี่ เยลลี่ของขันติใช่ไหมขันติเยลลี่ เยลลี่ลูกตาของของขันติก็ขายดีนะ เยลลี่เนี่ยสำหรับเด็กๆกำลังชอบเลยเด็กๆอ่ะ แต่ตัวนี้ก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่หน่อยหรือว่า ถ้าเด็กชอบกินเผ็ด พี่ก็ว่าอันเนี้ยโอเคมาก พี่ชอบตรงที่ว่าเขามีความ create ดี มันไม่ทอด มันไม่ทอด create เนี่ยเพราะว่า ในความหมายคือ มองในการไกลทำธุรกิจในทางไกลอ่ะเขาเรียกว่าคนก็จะรักสุขภาพมากขึ้น จะไม่กินของทอดของมันซะมากสักเท่าไหร่ ก็เป็นอบกรอบไปเลย แล้วก็มีความแบบพิถีพิถันในการแบบเออเลือกพริกว่าต้องเป็นเกษตรอินทรีย์ก็คือเป็นอินทรีย์ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเกษตรที่ไม่ใช้สารเคมีเลย อันนี้คือดีมากคือแบบพี่ยอมรับยอมรับคือแบบยอมรับน้องเขามากเลยคือแบบเก่ง น้องเขาเก่งพอสมควรเออ ถ้าใครอยากอุดหนุนน้องเขาเอาพี่ติดลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะ อร่อยอร่อยอร่อยกับทุกอย่าง อันนี้จริงๆ น้องเขาขายอะไรนี่อร่อยทุกอย่างเลย ไปแล้วทุกคน ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ด้วยนะ ถ้าอยากซื้อเดี๋ยวพี่ติดลิงก์ไว้ข้างล่างให้นะ ไปแล้ว บาย บาย